ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจังหวัดระนอง ซึ่งเป็นคนไทยพลัดถิ่นที่เคยอาศัยอยู่ในเขตมะริดเมืองทวายและเมืองตะนาวศรีอดีตดินแดนไทยที่ยังมีคนไทยไม่ได้ย้ายออกมารัฐบาลพม่าก็ไม่ยอมรับการเป็นพลเมืองพม่าพี่น้องมีวิถีชีวิตเป็นคนไทยใช้ประเพณีวัฒนธรรมภาษาแบบคนภาคใต้จำนวนประมาณหนึ่งร้อยคนบนเกาะสินไหหมู่สี่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระนองมีปัญหาการเข้าสู่กระบวนการขอพิสูจน์และรับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่นที่ล่าช้ารอคิวจากอำเภอเมืองระนอง ข้อหนึ่งคือตกสำรวจไม่ถือบัตรอะไรเลยข้อสองคือขึ้นทะเบียนผิดกลุ่มสามถูกจำหน่ายชื่อจากทะเบียนประวัติ รอคิวสอบปากคำเพื่อแก้ไขกลุ่มสี่ยื่นขอพิสูจน์ไปแล้วสิบปียังไม่ได้รับการแก้ไขและกรณีบัตรคนพิการชื่อนายก้อยทะเลลึกพี่น้องชาติพันธุ์มอร์แกนบนเกาะพะยามอุบัติเหตุโรคน้ำหนีบทั้งซีกซ้ายซีกขวานะครับโรคน้ำหนีบหมายถึงมีไนโตรเจนในร่างกายตอนดำน้ำนะครับเคยออกหาปลาทำไม่ได้นะครับตอนนี้ต้องเก็บขยะขายมีอาการชาสั่นเกร็งไม่สามารถหากินเลี้ยงครอบครัวโรงพยาบาลระนองบอกยังไม่พิการนะครับก็ขอให้ช่วยเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานช่วยวินิจฉัยใหม่ด้วยฝากถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยฝากถึงกระทรวงสาธารณสุขฝากถึงผู้ว่าราชการจังหวัดระนองข้อที่สองครับคนระนองที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กรมป่าไม้ประกาศทับพื้นที่ชาวบ้านต้องอยู่ในบ้านเลขที่ชั่วคราวไม่มีทะเบียนบ้านเวลาขอใช้ไฟฟ้าต้องจ่ายค่าประกันแพง หกพัน บาทนะครับแล้วก็ค่าไฟฟ้าก็แพงกว่าปกติ กระทรวงมหาดไทยโดยการไฟฟ้าภูมิภาคต้องเร่งแก้ไขด้วยเรื่องที่สามโรงเรียนบ้านเกาะพะยามจังหวัดระนองนะครับขาดครูไม่พอผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะช้างต้องไปรักษาการ มีระดับโรงเรียนอนุบาลถึงประถมศึกษาโรงเรียนเคยมีพลังงานแสงนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์แต่ระเบิดใช้การไม่ได้นะครับแบตเตอรี่พังครูต้องออกตังกันเองซื้อไฟฟ้านะครับฝากถึงรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและสุดท้ายก็ต้องฝากถึงรองนายกอนุทินที่ไปเป็นเขยระนองด้วยครับช่วยดูแลปัญหาจังหวัดระนองด้วยครับ